สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้เราจะพาไปชม หก สิ่งที่ควรรู้ก่อนลงเล่นแผนที่ Prison ซึ่งเป็นแผนที่ใหม่ในซีซั่นห้าของ Delta Force ข้อมูลพวกนี้ผมเก็บรวบรวมมาให้ชมไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างที่ต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเราได้เห็นเป็นคลิป gameplay เราจึงมีข้อมูลที่แน่ชัดมากขึ้นนั่นเองนะ Red Potion รับเติมเกมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force สามารถไปใช้บริการกันได้ครับ รับรองถูกกว่าแน่นอน เติมง่าย เติมไว ปลอดภัย ทัก Red Potion ข้อที่ หนึ่ง เข้าได้เฉพาะโหมด Hard Prison เปิดให้เล่นเฉพาะโหมด Hard หรือโหมดยากเท่านั้น จะต้องมีค่า gear score ขั้นต่ำ เจ็ดแสนแปดหมื่น และค่าเข้าอีก แปดหมื่น คือรวมๆนี่ค่าเข้าเกือบล้านแล้วนะ
Watch to the end and
ต่อมา เริ่มเกมแบบไร้อาวุธเกมจะถูกพาเข้า
thoughts in the comments.
คุกแบบมีแค่มีด
And don't miss the boss fight compilation.
ต้องหนีออกจากห้องขัง เอง
Pretty intense.
แล้วไปหยิบ อุปกรณ์ที่เตรียมมาจาก
That being said,
loadout ได้
the rest of the game.
จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาทีในการเก็บของให้ครบ ข้อ สาม จุดหลบหนีทั้ง สาม แบบ จุดที่ หนึ่ง Bagless Extraction ก็คือการออกแบบไม่มีกระเป๋า เปิดใช้งานหลังผ่านไป สิบห้า นาที มีแค่หนึ่งที่นั่งและอยู่ใต้น้ำ อันนี้เขาบอกว่าปลอดภัยพอสมควรนะ ไอจุดหลบหนีใต้น้ำเนี่ย จุดหลบหนีที่ สอง River Extraction ก็คือแบบเปิดคันโยก สอง จุด ต้องเปิดสวิตช์ไฟก่อนแล้วจึงเปิดคันโยกหลัก หนึ่งในหลายจุดหลบหนีจะสุ่มเปิดขึ้นมาให้สุดท้าย Helicopter Extraction อยู่
Extraction. It automatically opens twenty minutes into the match and allows you to extract
นอกคุกเปิดตอน ยี่สิบ นาที ใช้งานได้ตอน ยี่สิบห้า
twenty-five.
นาที
But be careful, this spot is a hotspot for ambushes, and teams spawning outside the prison are more likely to head there.
เป็นจุดที่ เสี่ยงถูกดักโจมตีมากที่สุด
Since it's hard
ข้อต่อมา แผนที่ซับซ้อนและมีหลายชั้น แผนที่มี สี่ ชั้น เสียงฝีเท้าจะสะท้อนเยอะและสับสนได้ง่าย พี วี พี จะหนักแน่นอนเพราะว่าแต่ละแมตช์มี หกถึงเจ็ด ทีม ดอกจันสุดท้ายถึงแม้ว่าจะสู้กันในคุก แต่ก็ยังมีโอกาสได้ยิงปืนระยะไกลกันอยู่บ้าง ข้อต่อมาตู้เซฟและของดรอปเยอะมาก มี ยี่สิบสี่ ตู้เซฟใหญ่และมากกว่า สามสิบ ตู้เซฟเล็กทั่วแผนที่ รวมในห้องคีย์การ์ด ข้อสุดท้ายบอสและการ์ดสุดโหด การ์ดรอบตัวบอสอึดมากระวังให้ดี บอสจะใช้รีโวลเวอร์ที่แรงระยะใกล้ จังหวะโจมตีคือเวลาที่บอสเล็งคนอื่นอยู่นั่นเอง ถ้าเข้าใกล้บอสมากเกินไป
So keep that in mind.
อาจจะโดนท่า Finish Animation แบบหลบไม่ได้
Everything I wanted to cover in this video.
จากที่ดูในคลิปนี้มันโจ๊ก
I'll be making separate videos going over all the spawn.
เกอร์ในคุก ชัดๆ และนี่ก็คือ หก สิ่งที่ควรควรรู้ก่อนลงแผนที่ Prison แผนที่นี้อาจจะยาก แต่ถ้าเตรียมตัวมาดี และมีทีมที่ดีคุณก็สามารถผ่านมันไปได้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ติดตามข่าวสารเกม Delta Force ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ